สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวนะคะ ในคลิปวิดีโอใน TikTok นะคะ ด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาหรือเข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เลือกลิงก์แรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันไปก่อนได้เลยนะคะ และถ้าใครที่ไม่มีสมาชิกเนาะก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ มาที่สมัครสมาชิกนะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะ แล้วก็รหัสผ่านจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย หรือถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่หน้านี้เป็นหน้าแรก วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวใช่ไหมคะ ก็เลือกตรง TikTok ตรงนี้ก่อนนะคะแพลตฟอร์มนี้นะคะ เลือกการหมวดหมู่เลือกหมวดหมู่นะคะ หรือจะเอาเป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วก็ได้นะคะ มันมีให้อยู่แล้วแบบนี้นะคะ เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วเนาะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป copy link นะคะ ในคลิปวิดีโอที่เราต้องการเพิ่มยอดเนาะ ก็เอาอันนี้นะคะ สำหรับโทรศัพท์เนาะก็กดไปที่ตรงปุ่มแชร์นะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ได้เลยนะ นี่ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะคะ จากนั้นให้เลือกจำนวนที่เราต้องการนะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ ก็เอาไปเลย หนึ่งหมื่น เราใจป่า นี่ เวลาเฉลี่ยของเราคือ ยี่สิบ นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายคือ หนึ่ง บาทเนาะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแท็บสีเขียวๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือถูกมากๆเลยแค่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งหมื่น วิวแค่ หนึ่ง บาท ถูกมาก อ่ะ เรามาดูที่การเติมเงินเนาะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ นี่ ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองก็คือ ซองอั่งเปาเนาะ อ่ะ มาดูช่องทางแรกก่อนนะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทนะคะ และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มนะคะ ทันทีเลยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีกหนึ่งช่องทางซองอั่งเปา Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทนะคะ และสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ นี่ เมื่อเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะ มาต่อที่นี่ต่อเลยบริการนะคะ บริการก็มีให้เลือกมากมายเลยทั้ง ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ ก็มีครบเลยนะ ก็มีราคาบอกให้ด้วยนะ มีเวลาเฉลี่ยบอกให้ด้วย สามารถคลิกคำว่าวิวนะคะ เพื่อดูคำอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยเนาะ อ่ะ ต่อมาที่นี่เลย ตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเนาะ เพียงแค่เข้ามานะคะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาทางเว็บบั๊กหรือว่าการเติมเงินเงินไม่เข้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ สามารถที่จะมาพูดคุยหรือมาแจ้งปัญหาให้แอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มาอีกหนึ่งช่องทางการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแบบนี้นะ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็จ่ายเงินขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทกันเลยเนาะ อ่า นี่ก็คือในหน้าตาของเว็บไซต์ Spesmm นะคะ ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะ อ่าเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ กลับไปดูนะคะ ว่าตอนนี้ยอดวิวของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะ นี่ยอดวิวเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อ หนึ่งหมื่น แถมอีก หนึ่งหมื่น ด้วยเป็นไงล่ะ นี่ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้งานกันดูนะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้ได้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วเข้ามามาใช้งานกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ